องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด หมู่บ้าน ได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดพันสิบเจ็ด ไร่ หรือกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็น สิบเอ็ด หมู่บ้านดังนี้ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านห้วยน้ำดำนอก หมู่ที่ สอง บ้านซอยสิบ หมู่ที่ สาม บ้านควนล่อน หมู่ที่ สี่ บ้านซอยสี่ถึงซอยเจ็ด หมู่ที่ ห้า บ้านพรุ หมู่ที่ หก บ้านเขาไคร หมู่ที่ เจ็ด บ้านซอยแปด หมู่ที่ แปด บ้านเหนือคลอง หมู่ที่ เก้า บ้านวังผาสามัคคี หมู่ที่ สิบ บ้านห้วยน้ำดำใน และหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านปามไทย สภาพทางสังคม ตำบลควนกาหลง มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน สภาพทางเศรษฐกิจ ราษฎรส่วนใหญ่ในพื้นที่ตำบลควนกาหลง ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีพืชเศรษฐกิจสำคัญ ได้แก่ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ผลไม้ และข้าว ตำบลควนกาหลง ได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิ้น จำนวน ยี่สิบสอง คน โดยมีนายดลหมานด่านเท่ง ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง โครงสร้างส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ประกอบด้วย ห้า ส่วนราชการ ได้แก่ สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยมีนายธนวัฒน์ผิวเหลือง ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล และนางวิริศิรินประนอมเชย รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ภายใต้การบริหารจัดการโดยนายณัฐภาพงษ์สุวรรณชนะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง พร้อมด้วยนายยามินสันหลัง และนายสุเรนเสนใหญ่ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ได้บริหารจัดการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองเศรษฐกิจเกษตร การท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เป็นศูนย์กลางการศึกษา กีฬา ศาสนา วัฒนธรรม และสาธารณูปโภคครบครัน สงบ ปลอดภัย โดยการมีส่วนร่วมนอกจากนี้ยังได้ยึดหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองและสังคมที่ดี หรือ Good Government เกิดเป็นนวัตกรรมธรรมาภิบาลท้องถิ่น การบริหารที่มีความสมดุลกันระหว่างประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีวิธีการทำงานที่ดี ซึ่งมีความสอดคล้องกันระหว่างผู้นำและผู้ตาม จนได้ผลลัพธ์ของการพัฒนาที่สูงสุดภายใต้ข้อจำกัดของทรัพยากร ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลงได้รับรางวัลการันตีมากมายในหลายด้าน โดยล่าสุด องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภททั่วไป ได้รับเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท ซึ่งถือเป็นรางวัลความภาคภูมิใจแห่งปี ของพี่น้องชาวตำบลควนกาหลงและแน่นอนที่สุด เพื่อเป็นการแสดงศักยภาพและการพัฒนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง ได้จัดส่งโครงการเข้าร่วมการประเมินรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ในประเภทโดดเด่น โดยนำทรัพยากรการท่องเที่ยวในตำบลควนกาหลงที่มีมากมายหลายแห่ง มาเป็นองค์ประกอบของนวัตกรรมที่มีความใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ และได้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจและสังคมอีกด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า องค์การบริหารส่วนตำบลควนกาหลง จะได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการ และได้รับโอกาสที่ดี เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา